ทุกคนเมื่อคืนเนี่ยเอาของดอนเนาะก็คือเสียเงินร้อยกว่าล้านก็คืออันนี้เรื่องเนี้ยก็เลยแบบดอนอยากออกมาว้าวแล้วก็มาเตือนทุกคนเออแล้วก็จะได้ให้ทุกคนแบบมีสติระวังในการแบบอ่าเล่นโซเชียลหรือแบบใส่โทรศัพท์อ่ะโอเคบอสเออเงินร้อยกว่าล้านมันแบบหาบ่ไม่ง่ายๆแล้วก็อันเนี้ยที่ออกมาว้าวเนี่ยอ่าอยากอนุญาตแบบเอาก่อนเพราะเออเพราะว่าอืแล้วแบบ เฮียนจบมาเอาคไหมจากเวียดนามเหมือนกันเฮียนมาแต่ก็โดนหลอกอ,อย่างบอกนนี้นี่ทุกคนอยากจะบอกว่าเฮียนหรือผู้เฮียนหรืออย่างกแ,แล้วแตก็คือมันบุมีไผโง,ง่แล้วก็บุมีไผสราระแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือแบบบทเฮียนของเขาเออแต่อันนี้คืออดใจบบราณที่แบบอยากจะบอกต่อให้กับน้องๆหรือแบบอ่าอ่าเพื่อนๆทุกคนอืมให้แบบมีสติร้ายขึ้นในการ เล่นโทรศัพท์โอเคนะเออโอเคไปวางกันเลยดอกอบก็คือยูราบูนีแล้วก็ก็เหมือนสอปีราสซาอะไรที่แบบเขาซื้อเครื่องยี่ห้ประมาณนะั้นนะแต่ว่ายูาราปักต้องปัต้องตอบปัต้องเคิดเงีงยย่า้าแบบพวกอันอะไรนะเอียงนะสแกมเมอร์อะพวกสแกมเมอร์เลยทิ้เบีดคุยเข้าเลยไปได้เงินได้เงินสามล้านแบบเขาเขากดกดขายเครื่องอันี้กดกดกดคายเครื่องเลยมันให้โบนัสมันให้โบนัสเลยเขาได้กำไรสามล้านแปดสามล้านห้า เรากดหอบซองอีกกดหอบซองมันให้โบนัสมันให้ตึ้งเงินนะให้โบนัสให้ตึ้งเงินแล้วเงินมันลายเลยค่อยมัดลอยไปลานคืนยังยังกดสองครั้งมันมันอัญชันไว้กดสองครั้งคันตึ้งเงินอีกสองครั้งเลยได้สำเร็จนะทอนได้เอาหมดลอยไปได้ธมิตเคยเห็นมันเคยได้สามนั้นฮะเคยทอนรถถอนอะไรก็เอาเอาเอาทึ้มันมือหนึ่งมือหนึ่งแลยมันมีโบนัสอัญชันอัญชันไว้อัญชันไว้เอาตึ้งเงินอีกมันให้กดสำเร็จคันกดสำเร็จละทอนได้ลอยสี่ล้านเจ็ดแสน คุณเสียแท์หร er. ือจ no ังไลยเอาแซทแชอีกอย่างเงี้ยมัต้องไปส่วนม่ต้องไปอย่างมันก็มีดอกแบบง่ายง่ายอย่างนั้นะค่อยอ่านเห็นอ่านขอตกลงเมียงอ่านและอ่านครบแต่มันมีบริษัทไบเดนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเดิมันมีบริษัทนั่นแหละค่อยชีวิตนะค่อยลงทุนนะพันบ้านพันบาทแล้วก็ได้ได้กำไรได้กำไรแล้วค่อยกดอีกกดอีกสามพันแล้วก็ได้กำไรพวกพลอกพลังอีกอย่างที่แบบแชทอีกอย่างแบบให้อุ่นเงินได้ยังในฝากอีกอย่างนี้แล้วก็เสียแค่ค่าบอกระเป๋าโอ้โหพวกอันสกิมเมอร์ทัั้้งนนเ ไปเสียเงินเขาแล้วร้อยสี่ล้านกับเจ็ดแสนบัตนี้ยังกดสองครั้งเขาให้ตื่มอีกบ่มีเงินบ่มีเงินตื่มว่าสี่ล้านใบประทังมัดเลยบ่มีเงินเฮตุจะให้แบบนี้พอต้องให้เชื่อย่างอียังทุกอย่างอ่ะบนลงไปเนี้ยก็คือเอาแบบชิ้นที่แบบเขาให้ด้วยตัวเองได้อ่ะประมาณนั้นตอนเนี้ยลูกเอาหลออนไลน์ก็ต้องอ่ะก็ต้องสนก็ต้องเกี่ยวอ่ะจะไหมบ่ได้คืนเงินนะคันไม่ได้คืนเขาให้ตื่มอีกตื่มเท่าไรเจ็ดหมื่นสองพันกับสองร้อยเก้าสิบแปดบาท กดอีกสองครั้งคันสำเร็จแล้วก็ถอนได้นี่ไงโบ่มีคำว่าได้คืนแล้วเงินอยู่ดังเขาบ่มีบ่มีเสียกับเสียทำบิดแม่เลยได้ห่อถอนได้แหละห่อถอนเหมือหอบซ้ำเลยเอากดมันบ่สบสำเร็จจเถื่อนมันอัดง่ายมันให้ติดเงินคูณสองคูณสามเราคุนัดบันี้เงินทองมันห่อถอนมาได้หนุยเทยมเงินตลอดถอนทำบิดก็ได้แต่ก็คือการลอกลาอนั่นเองอ่ะหาเงินหมดปีหมดบัตรเดียวก็เป็นกุเทียนแต่ว่าเพื่อเพื่อสิไดรจัมมี่โอ้โหจะปีจะได้คืนแดีวก็เลิกตรงไหนไม่ต้องคิดอย่างไร เอายังแบบมีชีวิตอยู่ก็ค่อยคาไปนี่จำไหนก็จำนั้นแหละเหตุใดแบบเพราพิพาทวุฒิพิพาทให้เขาผิดเองแล้วเนี่ยมันก็เป็นแบบวเฒิชนอันลงค่าที่แบบเอ่อที่สั่งสอนให้เขาแบบเข็ดเพราะว่าไม่เข้าใจแหละเอาก็มันมันเมันหลานี่แหละถ้าโปรเจอกับตัวเองอ่ะปัญหาทุกอย่างอย่ามาฟังผู้ใดหรือแบบก็ต้องแบบมันแบบปัญหานั้นมาสั่งสอนเขาด้วยตัวเองเขาเป็นอย่างสู้ๆเพราะเรื่องใหม่เราก็ต้องขาดวางกับเงินที่เสียไปยิ่งมันเสียไปแล้วพวกมีวันที่จะได้คืนอันนั้นอ่ะถ้าจะเอาอีกรอบเนี้ยก็คือคู่รูจะเอช่างจจ้ะกกูเินับคนนนอื่แแถมบบทททััั้้้้งงงไดร แล้วก็กเงินเองกับคนใดฉะนั้นแบบตรงนี้ก็คือแบบประสบการณ์เอาซ,อซื้อแล้วก็ต้องไปยืมผู้ใดถ้าแบบอยากเริ่มต้นใหม่นะเท่านี้เลยขอใข้เก็บจิเก็บสาวอีกรอบหนึ่ง